เคยไหมคะ ที่จู่ๆก็มีน้องแมวที่ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน แวะมาทักทายคุณที่หน้าต่าง หรือมานอนเล่นที่สวนหลังบ้านของคุณ หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่วันนี้เหมียวเรียกทรัพย์จะบอกคุณว่า นั่นอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่มันอาจจะเป็นจดหมายฉบับพิเศษ ที่โลกแห่งจิตวิญญาณตั้งใจส่งมาถึงคุณโดยเฉพาะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่เหมียวเรียกทรัพย์ ที่พึ่งทางใจสำหรับคนรักแมวและศาสตร์แห่งพลังบวกค่ะ ก่อนที่เราจะไปถอดรหัสลับนี้กัน เหมียวเรียกทรัพย์ขอย้ำก่อนนะคะว่า เรื่องราวที่เราจะคุยกันในวันนี้ เป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาในหลายวัฒนธรรม โปรดใช้วิจารณญาณและความรักในการรับชมนะคะ เอาละค่ะ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า การมาของน้องแมวจรบางตัว มันช่างถูกที่ถูกเวลาอย่างน่าประหลาดใจ ราวกับว่าเขาไม่ได้แค่เดินผ่าน แต่เขามีธุระบางอย่างกับเราค่ะ ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนั้น คุณรู้สึกถูกแล้วค่ะ เพราะในหลายอารยธรรมโบราณ ตั้งแต่อียิปต์ที่นับถือแมวเป็นดั่งเทพเจ้าผู้พิทักษ์ ไปจนถึงความเชื่อของญี่ปุ่นที่ยกให้แมวกวักหรือมาเนกิเนโกะเป็นสัญลักษณ์ของการเรียกโชคลาภ แมวถูกมองเป็นผู้ส่งสารจากโลกที่มองไม่เห็นมาโดยตลอดค่ะ พวกเขาคือทูตที่เดินทางข้ามมิติ คือผู้พิทักษ์ที่มาเพื่อปัดเป่าพลังงานที่ไม่ดี และคือผู้นำทางที่มากระซิบเตือนในยามที่เราต้องการคำตอบมากที่สุด และสีของขนนุ่มๆของพวกเขานั่นแหละค่ะ คือเนื้อหาของจดหมายฉบับนั้น บทที่หนึ่ง รหัสสีแห่งผู้พิทักษ์ เมื่อแมวดำมาเยี่ยม มาเริ่มกันที่สีที่คนมักจะเข้าใจผิดกันมากที่สุด สีดำค่ะ หลายคนอาจจะถูกปลูกฝังมาว่าแมวดำคือลางร้าย แต่วันนี้เหมียวเรียกทรัพย์อยากให้คุณลบความเชื่อนั้นออกไปก่อนนะคะ แล้วมองเขาด้วยสายตาใหม่ค่ะ ในโลกแห่งจิตวิญญาณ สีดำคือสีแห่งการปกป้องคุ้มครอง คือความลึกลับ คือเกราะป้องกันที่ทรงพลังที่สุด ดังนั้นการที่แมวดำปรากฏตัวขึ้นในชีวิตของคุณ มันคือสัญญาณที่ชัดเจนว่า คุณกำลังได้รับการปกป้องจากพลังงานลบ หรืออันตรายที่มองไม่เห็นค่ะ เขาไม่ได้มาเพื่อนำความโชคร้ายมาให้ แต่เขามาเพื่อดูดซับและปัดเป่าสิ่งเหล่านั้นออกไปให้พ้นทางค่ะ เขาคือบอดี้การ์ดฝ่ายวิญญาณที่จักรวาลส่งมาให้คุณ จงขอบคุณเขาและรู้สึกปลอดภัยได้เลยค่ะ บทที่ สอง แสงสว่างและความหวัง เมื่อแมวขาวเลือกคุณ ทีนี้ลองจินตนาการถึงขั้วตรงข้าม เมื่อแมวสีขาวปลอดดุจปุยเมฆเดินเข้ามาในชีวิตของคุณ นั่นคือสัญลักษณ์ที่งดงามที่สุดอย่างหนึ่งเลยค่ะ สีขาวคือตัวแทนของความบริสุทธิ์ การเยียวยา และการเริ่มต้นใหม่อย่างหมดจด การมาของแมวขาวมักจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่คุณกำลังรู้สึกสับสน เจ็บปวด หรือกำลังผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากค่ะ เขามาเพื่อบอกกับคุณว่า ทุกอย่างจะดีขึ้นนะ เขาคือแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ คือพลังงานแห่งความสงบและความหวังที่ถูกส่งมาเพื่อปลอบประโลมจิตใจของคุณโดยเฉพาะ การปรากฏตัวของเขาคือคำยืนยันว่า บทใหม่ที่ชีวิตสวยงามและบริสุทธิ์กว่าเดิมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ บทที่ สาม พลังแห่งความสุขและความสร้างสรรค์ เมื่อแมวส้มเดินผ่านมา ถ้ามีเจ้าก้อนสีส้มสดใสแวะมาทักทายคุณ เตรียมตัวยิ้มได้เลยค่ะ เพราะแมวส้มคือตัวแทนของพลังบวกที่ชัดเจนที่สุด พวกเขาคือสัญลักษณ์ของความสุข ความมั่นใจ ความอบอุ่น และความคิดสร้างสรรค์ค่ะ การมาของแมวส้มคือสัญญาณเตือนให้คุณกลับมาเชื่อมต่อกับความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิต ให้คุณกล้าที่จะแสดงความเป็นตัวเองออกมา และให้คุณเชื่อมั่นในเส้นทางที่คุณกำลังเดินอยู่ค่ะ เขามาเพื่อเติมไฟ เติมพลัง และกระตุ้นให้คุณมองโลกในแง่ดี เหมือนกับสีส้มยามเช้าที่เต็มไปด้วยความหวังค่ะ เขามาเพื่อบอกกับคุณว่า ออกไปใช้ชีวิตให้สนุกได้แล้ว บทที่ สี่ สติปัญญาและความสมดุล เมื่อแมวสีเทาก้าวเข้ามา ไม่ใช่ดำ ไม่ใช่ขาว แต่คือสีเทาค่ะ สีที่อยู่ตรงกลางระหว่างขั้วตรงข้าม และนั่นก็คือความหมายของเขาค่ะ แมวสีเทาคือตัวแทนของความสมดุล สติปัญญา และความสงบสุขุมค่ะ การมาของเขามักจะเป็นช่วงที่คุณกำลังเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่สำคัญ หรือกำลังรู้สึกว่าชีวิตมันสุดโต่งเกินไปค่ะ เขามาเพื่อเตือนให้คุณใช้ปัญญานำทาง ให้คุณมองทุกอย่างตามความเป็นจริง และหาจุดที่สมดุลที่สุดให้กับชีวิตค่ะ เขาคือที่ปรึกษาผู้เงียบขรึมที่มาเพื่อมอบความนิ่ง และช่วยให้คุณผ่านช่วงเวลาที่วุ่นวายไปได้อย่างราบรื่นค่ะ บทที่ ห้า ปาฏิหาริย์แห่งโชคชะตา เมื่อแมวสามสีปรากฏตัว และสุดท้ายที่สุดของความโชคดีในหลายวัฒนธรรม แมวสามสีหรือ calico ค่ะ ด้วยขนสามสีที่ผสมผสานกันอย่างน่าอัศจรรย์ พวกเขาคือตัวแทนของโชคลาภ การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และความอุดมสมบูรณ์ การที่แมวสามสีเลือกที่จะมาปรากฏตัวให้คุณเห็น ถือเป็นพรที่วิเศษมากๆค่ะ มันคือสัญญาณว่าโชคกำลังเข้าข้างคุณ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เคยดูน่ากลัวกำลังจะนำพาสิ่งที่ดีที่สุดมาให้ และความอุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้านของชีวิตกำลังเดินทางมาถึง เขาคือเครื่องรางนำโชคที่มีชีวิตที่มายืนยันว่าคุณคือผู้ที่ถูกเลือกค่ะ แล้วเราจะนำความรู้นี้ไปใช้อย่างไร เมื่อคุณเข้าใจรหัสลับเหล่านี้แล้ว ครั้งต่อไปที่มีน้องแมวมาเยี่ยมเยือน แทนที่จะมองว่ามันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ ลองหยุดสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ แล้วลองถามตัวเองดูค่ะ แมวตัวนี้สีอะไร แล้วความหมายของสีนั้น มันเชื่อมโยงกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในชีวิตตอนนี้ได้อย่างไรบ้าง คุณกำลังต้องการการปกป้องอยู่หรือเปล่า คุณกำลังมองหาการเริ่มต้นใหม่อยู่ใช่ไหม หรือคุณแค่ต้องการใครสักคนมายืนยันว่าคุณมาถูกทางแล้ว การมาของแมวคือกระจกที่สะท้อนสภาวะภายในจิตใจของคุณ คือโอกาสให้คุณได้หยุดและทบทวน และคือเครื่องมือในการฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวเองให้ชัดขึ้น พวกเขาคือเครื่องดูดฝุ่นฝ่ายวิญญาณที่มาช่วยทำความสะอาดพลังงานรอบตัวคุณ และเตรียมพื้นที่ให้พร้อมสำหรับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาค่ะ เพราะฉะนั้น ครั้งต่อไปที่ทูตสีขาวแวะมาหาคุณ ไม่ว่าเขาจะมาในสีไหนก็ตาม ขอให้รู้ไว้เลยค่ะว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว จักรวาลกำลังส่งข้อความมาทักทาย และกำลังส่งผู้พิทักษ์ที่แสนดีมาอยู่เคียงข้างคุณค่ะ ชอบคอนเทนต์ที่ช่วยให้คุณมองโลกลึกซึ้งขึ้นแบบนี้ไหมคะ ถ้าชอบ อย่าลืมกดติดตามเหมียวเรียกทรัพย์นะคะ เพราะเราเชื่อว่าทุกเรื่องราวของแมว มีพลังในการเยียวยาและเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้เสมอค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ